เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Eternal Evil นะครับ โอเค เราจะไปต่อเลย ออกจากรถ ambulance ครับ โอ้โห มันมีอะไรงอกมาจากพื้นเต็มไปหมดเลยนะครับ น้ำก็เป็นน้ำโลหิต โอเค ทางนี้ไปต่อได้ไหม เปิดได้ครับ ต้องเอาครีมตัด ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ต้องหาอะไรบางอย่างมาจัดการ ไม่ใช่ครีมตัดเหรอ บ้านหลังนี้เข้าไปไม่ได้ เข้าได้ไหม ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวขอสำรวจรอบๆก่อนนะครับ อันเนี้ยตัดเหล็กไม่ได้เหรอ Bolt cutter มันน่าจะใช่ bolt cutter นะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไร ที่เราพลาดไป โอเคครับ เราเดินมาถึงตรงนี้ในเมืองแล้วนะครับ โอ้ มีร้านเบอร์เกอร์ด้วย ดูซิว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง เปิดไม่ได้ครับ ตรงนี้มีหินงอกมาเต็มไปหมดเลย อ่า มีทางลงไปข้างล่างครับ สถานีรถไฟหรือเปล่า อ้าว ตัดฉากแล้ว มาแล้วครับผม โอ้ ขยะเต็มไปหมดเลย มีตัวอะไรออกมาแห่ไหม โอ้ย โดนกัด โอ้ย ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแปลงร่าง เออ ตายซะ โอ้ แขนขาดเลยครับ เสียงปืนดังมาก เลือดเหลือสี่สิบ โห โดนกัดทีเดียว ถึงกับหน้าเหลืองไปเลย สุนมา ตอนนี้มีของอะไรให้เก็บไหม ถังดับเพลิง น่าจะไม่ได้เป็นไอเทมที่ต้องใช้นะ โอเค ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห ตรงนี้ ทางไปไม่ได้ ไปด้านหน้าก่อน เจออีกแน่เลย เฮ้ย นี่ไง ตายไหม ใช้ครีมตัด จริงๆใช้ปืนลูกซองยิงก็ได้นะ อ้าว ศพพี่ตำรวจ ปืน ปืน เออ ได้ปืน เอ เค แล้วเว้ย เออ ต้องอย่างนี้เซ่ มันแล้วครับ ในตัวพี่เขามีอะไรเอ่ย กุญแจรถยนต์ เอามาทำอะไร โอเค เดี๋ยวกลับขึ้นไปข้างบนครับ น่าจะไม่มีอะไรละ โง่อย่างเท่ มา ต้องลองยิงดูซะหน่อย เรียบร้อย กลับไป ต้องเจออะไรอีกแล้วป่ะเนี่ย เหมือนมีลางสังหรณ์ว่าต้องเจออะไรสักอย่าง อย่าเพิ่งโผล่มานะ โอเคครับ ตอนนี้เราได้กุญแจรถตำรวจแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้กุญแจไข เพื่อบังคับรถตำรวจ โอเค ชนเลย อ่า ตอนนี้เราถึงจะได้สามารถเข้าไปสำรวจในสถานีตำรวจได้นะครับ ตอนแรกมันมีรถจอดขวางอยู่นั่นเอง โอเค ไป เข้าไปที่สถานีตำรวจแล้ว โอเคครับ เราอยู่ที่สถานีตำรวจแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรโผล่มาบ้าง แต่ก็ต้องเตรียมรับมือนะครับ เอเค เก็บไว้ก่อนดีกว่า อ่า มาลองปืนพกบ้าง ตังครับ ได้อีกสองร้อยยูโร บนโต๊ะมีอะไรให้สำรวจไหม ช็อกโกแลต โอเค เพิ่มพลัง อุ้ย มีรอยเลือด พวกเจ้าที่ตำรวจ เป็นซอมบี้หมดแล้ว โอ้ย เหมือน Resident Evil เลย ตายหรือยัง เช็คศพ ดูห้องนี้สิ อ้าวห้องนี้ล็อก ห้องคลังอาวุธหรือเปล่า เอาประตูนี้เปิดไม่ได้ครับ เอาโอ้โหของเต็มไปหมดเลย กลายเป็นผีหมดเลยครับ แกล้งตายเปล่าเฮ้ย มาเปิดให้ ตายซะ โอ้โห เหลือแต่กระดูกครับ กินเกลี้ยงเลย โต๊ะทำงาน โต๊ะของนักสืบ เก็บขวดน้ำได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีอะไรให้เราจริงๆเลยเหรอห้องนี้ เออ นั่นไง ห้องคลังอาวุธครับ เราต้องใช้ security card นะคราวนี้ได้มันแล้ว เฮ้ย ใจเย็น ห้องไหนเอ่ย แล้วแตกการ์ดตรงไหนเนี่ย ถังดับเพลิงเอามาทำอะไร เฮ้ย เก็บได้ด้วย เอามาทำอะไรเนี่ย ถังดับเพลิง เฮ้ย เก็บมาได้สองอันแล้วเนี่ย มันต้องมีทางที่มันเป็นไฟขวางอยู่อะเราต้องใช้ป่ะ เอาเฮ้ย ได้มาตั้งสามอันละ เอามาทำหยัง โอเค เก็บก่อน โอ้ ของเต็มครับ full option ข้างนอกเหมือนจะไปไม่ได้นะ ใช้คีย์การ์ด อ้าว ไม่ได้เหรอ คีย์การ์ด access นี่อะดิ ห้องคลังอาวุธครับ กระเป๋าที่กระเป๋าเจ้าหน้าที่มีอะไร อ้าว ตัง โอ้โห นึกว่าอะไรที่มันสำคัญ เรามาห้องนี้เพื่อเอาตังค์ใช่เหรอ ไม่ใช่สิ นี่ อ๋อ แฮงการ์ด ห้องทำงานของ ตัวละครตัวแรกครับที่บุกเข้าไปคฤหาสน์ ชิบหายรหัสอะไรแล้ววะ โอ้โห ไม่รู้ โอ้โห คือถ้าเรารู้รหัสทุกคนนี่มันแบบ ได้อาวุธแบบสุดยอดอะสุดยอดจริงๆอะ เอาถังดับเพลิงเก็บมา เก็บมาทำไม เฮ้ย โอ้โหโอ้ยสะดุ้งสะดุ้ง โอ้โหลั่นลั่น โอ้กำลังคิดอะไรเพลินๆจู่ๆก็โผล่มา อะไร อาวุธเราไม่เอา เรามี เอ็ม พี สี่สิบ กระสุน Infinity ครับ อ่า ห้องแฮงแล้ว ไงต่อ ช็อกโกแลตครับ เอกสาร กุญแจ กุญแจ กุญแจอะไรเอ่ย
I spot movement. Must be our target.
โอ้โห รหัสอะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ย เราเข้า เข้าคอมทำอะไรเนี่ย
The target is blocked by a civilian. Shoot through her, Hank. It's our only chance. The bullet might not kill him.
โอ้โห ปริศนาตรงนี้มันเยอะเหลือเกิน
He's getting in the car. Damn it! Plan B! There are too many civilians. Marcus! No!
เสียงต่อสู้ครับ
These people's lives are a small price to pay for the peace. It'll get even worse. These people will hate us. To them, we will be the terrorists, and you will be just like him.
ดูห้องนี้ก่อนมีอะไรมั่ง
Doesn't matter. Thousands of lives will be saved.
เอ้ยแต่ผมว่าถังดับเพลิงมันเยอะเกินว่ะ
Mission failed. Pack up. We are leaving.
ทางออกทางนี้ป่ะ เฮ้ย เอ้าหุ้ย โอ้โห บุกมาถึงก็มาเลย สะดุ้งไปดิ เป็นไง สาดกระสุนไป เราไม่รู้ password ครับ เอาเฮ้ย ต้องทำไงอะ สายมันขาด สายขาด แล้วเราจะไปไงต่อเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ปริศนาเยอะจริงๆ ไอ้ยา ตัวอยู่ไหนวะ ได้ยินแต่เสียง อะไรของมัน โอ้อยู่นี่นี่เอง เก็บให้หมดครับ ไม่ได้ ไม่ใช้ไม่ได้ครับ สงสัยต้องออกจากที่นี่ละ ผมจำได้ว่าในเมืองอ่ะมันมีทางทางหนึ่งที่มัน มีไฟลุกอยู่อ่ะ อาจจะต้องใช้ถังดับเพลิงก็ได้ ใช่เอ๋ โอเค ดูเหมือนต้องออกไปข้างนอกละ อ่ะ เซฟไว้ก่อน โอเคครับ ออกไปข้างนอก ออกมาแล้ว ไหนเอ่ย ทางไหนที่มันมีไฟลุกท่วม จำได้มันมีอยู่ทางทางหนึ่งนะ เจอแล้วเจอแล้ว ทางนี้นี่เอง ใช้เอาใช้ไม่ได้เหรอ เอา นึกว่าใช้ได้ปะโถ เอา มันให้เก็บมาทำไมเนี่ย มันดับไฟได้ทุกคลาสเลย เออ ฉีดไปเลย เออ เอา โอ้ มันจะดับได้ นี่คืออะไรเอ่ย ตำรวจทุกคนมัน เขา โอ้ รหัสนี่หว่า รหัสใช่รหัสเกตตำรวจหรือเปล่า เซฟครับ เซฟไปเลย ทางไอ้ทางพวกนี้มันไปได้ไหมเนี่ย ไปไม่ได้ครับ เอ้า อะไรวะ นึกว่ามีทางเยอะแยะไปต่อ ปะโถ มีแค่นี้เองเหรอ ตะลึงเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดับเพลิงตรงนี้ดูครับ สำเร็จไหม อ้าว ตรงนี้ไม่ดับซะงั้น งงจริงๆ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ